ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับน้องหญิง ISUZU อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ คลิปที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วหญิงมีในส่วนของตัว X Series ตัวยกสูงมารีวิวนะคะ กับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เรายังมาสายเดิมค่ะ สายสปอร์ต สายซิ่ง สายดุ สายดัน สายเท่นะคะ เป็นรถ X Series Speed ค่ะ แต่ว่าเป็นตัวเตี้ยนะคะ วันนี้นะคะ รถคันนี้แต่งอะไรยังไงกับแคมเปญดาวเท่าไหร่เชิญติดตามชมกันนะคะ อ่ะ อย่าพึ่งค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ยังไงน้องหญิงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดติดตามน้องหญิงด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันค่ะ
และรถที่เห็นที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ ก็คือรถ สอง ประตู หนึ่งจุดเก้า X Series Speed นะคะ เป็นรุ่นเทียบเท่ากับเกรด แอล ดี เอ ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นแคป แคปเปิดได้นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ โปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมาให้ มีในส่วนของตัวโลโก้ ISUZU สีแดงนะคะ ติดกับตัวรถเดิมๆมาให้นะคะ แบบนี้เลย สเกิร์ตหน้าหลังนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีลาย Kevlar แล้วก็สลับตัดสีแดงนะคะ อยู่หน้ากระจังหน้าแบบนี้ ให้ดูมิติอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ ลูกค้า request มาว่าขอใส่ล้อแม็กไปด้วยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ แม็กเวลนะคะ แบบนี้ ให้ดูมิติตัวรถแบบนี้นะคะ โหลดหน้า สอง หลัง สาม นะคะ ตัวนี้จะเป็นแคปนะ อย่างที่แจ้งเป็นแคปเปิดได้นะคะ ในส่วนของข้างท้ายของรถนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่มีกันชนมากับรถนะคะ แต่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหลังสเกิร์ตท้ายใส่ให้แบบนี้นะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ ไฟท้ายก็เป็นแบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้ว เป็นไฟเหลี่ยมๆแบบนี้ค่ะ เป็นตัวเดิมๆติดมากับรถเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีอย่างที่แจ้งคือจะไม่มีกันชนท้ายนะคะ แต่ว่าจะให้เป็นสเกิร์ตติดกับตัวรถ เป็นสเกิร์ตสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีสีดำ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น Kevlar สลับกับแดงนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้ X Series อยู่ด้านหลังอย่างนี้เลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ X Series ค่ะ ให้ดูถึงความสปอร์ต ความดุ ความเท่ของรถคันนี้นะคะ และด้านหลังนะคะก็ยังจะมีนี่ค่ะ เป็นตัวสติกเกอร์ค่ะ เป็นสติกเกอร์ลาย X นะคะ จะคาดมาระหว่างกลางของตัวรถนะคะ ทั้งข้างหน้าด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกล้อง built-in ให้ค่ะ อันนี้อย่างที่แจ้งนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ด้านหน้าคาดไป ซึ่งแคมเปญพิเศษสำหรับรถ X Series รุ่นนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นพร้อมล้อแม็กเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับในส่วนของรถแคปคันนี้นะคะ ซึ่งราคารถนะคะ สอง ประตู X Series Cab คันนี้ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทสำหรับสีขาวนะคะ ถ้าเป็นสีดำก็จะบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทเป็นสอง เอ่อ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งแคมเปญดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทนี้นะคะ ได้พร้อมกับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ แล้วก็ชุดแต่งครบเซ็ตจัดเต็มสายซิ่งเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วด้านข้างของตัวรถก็จะมีตัว X เหมือนกันค่ะ ให้มีความรู้สึกถึงความโฉบโฉบเฉี่ยวความสปอร์ตของรถคันนี้นะคะ แบบนี้เลย ให้ดูในส่วนของมิติตัวรถนะคะ โอเค เดี๋ยวหญิงพาไปดูล้อแม็กแบบถ่าย tie-in ใกล้ๆนะคะ ล้อแม็กคันนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ เป็นแม็กเวลนะคะ ใส่น็อตดุมครอบเบรกนะคะ สีแดงนะคะ ใส่ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ทั้งหน้าและก็หลังเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นน็อตดุมสีแดงเช่นกันค่ะ แล้วก็คันนี้กดหน้าสองหลังสามค่ะ ตามมาตรฐานความเท่เลยนะคะ กลับมาที่หน้ารถอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะโชว์กุญแจค่ะ ซึ่งกุญแจรถคันนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ ให้มาสองดอกนะคะ กุญแจรีโมท เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆ ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะให้ไปทั้งหมดสองดอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมท ไปดูรถกันค่ะ เปิดมาจะเป็นในส่วนของฝั่งด้านคนขับนะคะ แบบนี้นะคะ ซึ่งเดิมๆติดกับรถนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำสลับกับแดงนะคะ ซึ่งแผงประตูด้านข้างก็ตรงนี้ค่ะ ตรงมือเปิดด้านในก็จะเป็นดำสลับกับแดงนะคะ เดิมๆติดกับรถมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีลวดลายของความสปีดนะคะ ก็คือเป็นลวดลายของ X Series สีดำสลับกับแดงนะคะ มีกระทั่งถึงพวงมาลัยนะคะ ซึ่ง Isuzu ของเรานี้ใส่ใจรายละเอียดเนาะ มีกระทั่งถึงแบบสีแดงตรงพวงมาลัยนะคะ เป็นโลโก้ Isuzu สีแดงนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับแคมเปญคันนี้นะคะ ดาวเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็จะมีหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วให้นะคะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งหน้าจออันนี้นะคะ เป็นหน้าจอติดกับรถนะคะ เป็นหน้าจอรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ค่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเรือนไมล์ สังเกตดีๆ เขาจะมีตัว X ให้ด้วยอย่างที่บอกนะคะ Isuzu ค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดตรงนี้มากๆเลยนะคะ ก็จะมีเฉพาะในรุ่น X Series เนอะ ก็จะมีตัว X อยู่ตรงด้านด้านรอบเครื่องนะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วค่ะนะเดี๋ยวเปิดแคปให้ดูนะคะ แคปคันนี้เปิดได้ค่ะ ก็อันนี้ก็คือมิติภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ขึ้นลงสะดวกขึ้นนะคะ ฝั่งผู้โดยสาร แล้วก็ด้านคนนั่งเบาะก็นั่งสะดวกสบายนะคะ อกกระชับรับตัวนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ X อยู่ตรงหมอนรองคอนะคะ อันนี้ด้านฝั่งคนผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ก็จะมีคำตัวสัญลักษณ์ X เหมือนเดิมนะคะ เป็น X Series Speed ค่ะ ให้รู้ว่ารถเรานี่เป็นรถรุ่นพิเศษนะ รุ่น X นะคะ รุ่น X Series นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ โปรโมชั่นคันนี้ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมชุดแต่งนะคะ พร้อมชุดแต่งจัดเต็มไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัววัดบูธดิฟฟี่นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นกระบะไลเนอร์นะคะ แล้วก็หรือว่าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของเบาะหนังก็ได้นะคะ จะเป็นเผื่อลูกค้าบางท่านชอบเป็นเบาะหนังเนาะก็จะเป็นเบาะหนังดำด้ายแดง หรือว่าเลือกสีเบาะได้ตามชอบเลยค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงซูมออกเพื่อให้ดูมิติรถรวมๆยั่วๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ย้ำเป็นพิเศษค่ะกับแคมเปญรถคันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ได้ไปแบบนี้เลย จัดทรงให้ด้วยนะคะ พร้อมล้อแม็กนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือว่าตั้งงบผ่อนหรือเงินดาวไว้เท่าไหร่ลองติดต่อสอบถามรายละเอียดน้องหญิงได้นะคะ น้องหญิงยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยค่ะ สู้ทุกคันดันทุกเคสค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถนะคะ X Series Speed กับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นนิดๆนะคะ สี่ ประตูดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นแคปดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมแต่งดุดันซิ่งแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ยังไงก็ติดต่อกริ้งกลางหญิงมาได้นะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ รวมถึงสามารถทัก ไลน์ แอดนะคะ แล้วก็มีทั้งช่องทาง YouTube Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ